อ๋อ
แล้ว
แล้วอธิษฐานกลับ
จาก
ไม่ลงมาไม่หมด
ยา
ยังหนาวเลยขนาด-9ถึงคล้องกุญแจ ค่ะมือไม้ฉันเย็นไปทีนี้สั่นหนาว
แต่ว่าทำดี ครบทุกอย่าง มีปู่ย่าทำ
เสื้อแม่
บ้าน
ไปสองกระเป๋ามันหนักค่ะ กระเป๋าก็หนักแล้ว
ตอนที่ไปออสเตรเลียไปสองกระเป๋ากลับมาหก
กลับมาอีกใบหนึ่งเป็นสามก็พลัง
มาพ่อลูกแก่
ใช่ไหม
น้ำหวานปั๊บดูที่ดูน้ำหวานที่ปั๊บเนี่ยน้ำหวานจับอยู่ นี่แหละเขาแต่งงานแล้วพิธีปู่กับย่าไปทำพิธีให้
นี่ยังหนาว-9เนี่ย
พระไปถวายในข้าวเดียวถึงเนี่ย
ไอ amethyst พลอยสีม่วงไปจะสู้เข้ามา
เนี่ย
พลอยเกี่ยวกับโชคลาภของเกาหลี
ลงพระไปบางคุณข้าวเดียวปู่ไปปั๊บร้อยอยู่ข้าวเดียว
ใช่ไหม
ไปยากเลย
อันนี้ไปเกาะนามิ
สังเกตนะถ้าเอาไปใส่กระเป๋านะ จะเหมือนโทรศัพท์มา สังเกต
เนี่ยตัวนี้แหละ
ตัวนี้
โอ้สาธุสาธุสาธุ
ที่แรกยกขึ้นสูงได้
สาธุ
อืม